สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับ นุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคสิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณแม่ค่ะ คุณแม่นี่ ก็ได้เพิ่นได้ยินข่าวว่า ญาติของเพิ่นค่ะ ได้โตดีโตเด็ดมาสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้คุณแม่เพิ่นก็เลย ไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งหม้องญาติเพิ่นได้โตดีโตเด็ดมา คุณแม่เพิ่นก็ได้โตดีโตเด็ดมาค่ะ แล้วก็มานอนค่ะ มานอนแล้วก็ฝันว่าได้เนื้อก้อนบักใหญ่ค่ะ นุชน้อยได้ยินแบบนั้น ก็เลยบ่พลาดที่สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราว โตเด็ดโตดีของคุณแม่ เรื่องราวความฝันของคุณแม่ค่ะ ว่าสิเป็นไปเป็นมาแบบใด ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ ค่ะมื้อนี้ ก็สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณแม่ค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝันดีค่ะ งวดที่แล้วก็ฝันเข้าตรงๆแม่นบ่คะ
แม่น
ค่ะ ก็ ขอให้คุณแม่นี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าฝันจั่งใดเป็นไปเป็นมาแบบใดค่ะ
โอ้ย เที่ยวก่อนนี่ก็ไปนา โอ้ อั่น ไปทำงาน กลับมานอนก็เลยได้ฝัน ฝันผัดมาฝันได้ สามห้าไปทำงานมา บ้าน มื้อวานนี้ก็เลย ไป ไปนาอีกก็เลยไป เบิ่งบ่อนเพิ่นได้เลขนั่นสามตัวตรงตรงนั่น ก็เลยไปเบิ่ง ยายก็เลยไปเห็น เลขสามตัว หนึ่ง หก เจ็ด ที่มีบ่อนเพิ่นได้มาว่างหั้นล่ะยายก็ไปเห็นยายก็เลยมานอนฝัน ฝันว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้เอาเนื้อเอาหยังมากองไว้เรือน ได้มาหลาย ได้มากินพี่น้องได้มาอีดมส้มซื่นหลาย ยายว่า มันสิออกตัวนี้อยู่ยายคิดว่า
หม้องเพิ่นเอานี่ หม้องเพิ่นได้เลขมานี่เพิ่นเข้าแล้วจักงวดคะคุณแม่
เข้าแล้วสอง
เข้าแล้วสองงวดเนาะค่ะ งวด
แม่นงวดนี้เป็นงวดที่สาม
ค่ะ หม้องคุณแม่ไปเบิ่งนี่มันไปเบิ่งหม้องใดคะ
บัดนี้
เพิ่นได้มาจากหม้องใด
เพิ่น ได้มาอยู่ห้องน้ำเพิ่น อันอยู่ห้องน้ำบาดนี้เพิ่นได้มาแล้วสองงวด
ค่ะ
บาดนี้ยายไปหมู่บ้านนี่มันก็เป็นพี่เป็นน้องกันยายก็เลยไปนาก็เลยไปเบิ่งนำเพิ่น ก็เลยเห็นมา
ค่ะ
ตัวเดียวกับมานอนฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ตัวใดก็ค่ะคุณแม่
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดเนาะค่ะ
แม่น อันมาเบิ่งมาเมื่อคืนมากับ
บาดนี้ เบิ่งมาแล้วก็มา
มานอนมานอนฝันเมื่อคืนนี่
มานอนแล้วก็มาฝันเนาะค่ะ
มาฝันว่าเขาเอาเนื้อเอาหยังมาเฮือนหลายพี่น้องมาเบิดมาเต็มเฮือนเต็มซ่าน ก็เลยได้มากินมาอยากนำกัน อยู่เฮือนนี้
จั่งใดต่อคะคุณแม่
พอดี มาบานนี้เพิ่นก็เลยมากินบานเพิ่นก็เลยว่า ตัวนั่นละเลขนั่น มิให้มาแล้วเบิ่งเอาเพิ่นว่ามีเท่านั้นล่ะ
คนที่มากินมาอยากนำนี่ก็คนนำบ้านเรานี่บ่คะ
คนนำบ้านเฮามีแต่พี่แต่น้องกันนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นมากินนำอยู่นำดีดมส้มซื่นเพิ่นว่าเรือนน่ะคือเอาบุญหลายแท้เขามีงานหยังเพิ่นก็ได้มากินมาหยังนำว่านั่นล่ะเพิ่นก็เลยมา
ก็ได้กินได้อยากนำซุผู้ซุคนอยู่เนาะค่ะ
ได้กินได้อยากนำซุคน
ก็แสดงว่าท่านผู้ชมเราก็สิได้โชคได้ลาภ สิหมานกันซุผู้ซุคนอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็มาแบ่งปันความฝัน
แม่น
ให้ท่านผู้ชมฟัง
งวดที่แล้วมายายก็ได้มาก็พี่น้องก็ถือกันเบิดคุคนอยู่ได้ล่ะ
ค่ะ
ลูกลูกลูกหลานหลานก็ได้กันเบิดซุคนทั่วหน้าทั่วตาอยู่
งวดที่แล้วนี่คุณยายก็ฝันเขามาบอกบ่คะ
ฝันว่าเขามาบอกงวดงวดว่างหันบ่ได้ไปเบิ่งบ่อนหันดอกแต่ว่ามันเลยเข้ากันแต่ว่างวดนี้ได้ไปเบิ่ง
งวดว่างหั้นนี่หม้อง หม้องคุณแม่ไปเบิ่งนี่เพิ่นก็ได้ตรงตรงเลยบ่คะ ห้าสามนี่
เพื่อห้า ห้าโอ้ยสามห้าเจ็ดเพิ่นได้
ค่ะ
ก็เลย ซื้อลบไปลบมาก็เลยได้ เพิ่นก็ก็ถูก
หมุนไปหมุนมาเนาะค่ะ
แม่นก็ได้เทิงเบิดเทิงพี่น้องล่ะ นำกันเพิ่นก็ได้เบิดซุคนซุผู้ซุคนพู้นล่ะ
ค่ะ
เที่ยวก่อนเพิ่นก็ได้แสนกว่าเที่ยวนี้เพิ่นก็ได้หลายอยู่
งวดนี้ เที่ยวก่อนนั่นเข้าสามตัวตรงตรงเลยบ่คะแม่
แม่น เที่ยวก่อนได้สามตัวตรงตรงเที่ยวนี้ได้สองตัวกลับหน้ากลับหลังเอาแต่ว่าอั่น ก็ถูกเบิดซุคน พี่น้องเบิดซุคนนั่น ก็ได้กันเบิด
ค่ะ งวดนี้คุณแม่ก็เลยไปเบิ่งเนาะค่ะ
แม่น
คุณแม่ไปเบิ่งกับเพิ่นหรือไปเบิ่งคนเดียวคะ
ก็ไปเบิ่งคนเดียว ว่ามันออกอยู่หม้องใดก็เลยไปนั่งเบิ่งผัดไปเหลียวไปเห็น ก็เลยเอากลับมาฝัน เพิ่นก็ว่าตัวเดียวกันนั่นล่ะ ฝันว่ามากินมาอยากอยู่เรือน
ได้เนื้อ เนื้อนี่ก็มากองเรือนนี่หลายแม่นบ่คะ
แม่น
พี่น้องก็ได้มากินมาอยากนำเนาะค่ะ
แม่น พี่น้องก็มากินมาอยากนำ อั่น มันก็คือความฝันซุก่อนนี่ ซุก่อนนี่ก็ฝันคือกันนี่ล่ะ พี่น้องก็ได้มากินก็คือจั่งได้เบิดซุคน
ค่ะ
ได้หมานเบิดซุคนอยู่
ค่ะ งวดนี้ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็สิหมานนำคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าก็แบ่งปันเบิดซุผู้ซุคนอยู่เนาะค่ะ
แม่น แม่น
ค่ะ ก็ให้คุณแม่นี่ย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งแหน่ค่ะ ให้ท่านผู้ชมเราฟังค่ะ
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดเนาะค่ะ ก็
แม่น
กลับหน้ากลับหลังเอาเนาะค่ะ หมุนหน้าหมุนหลังเอา
แม่นกลับหน้ากลับหลังเอา แต่ว่าโต
ค่ะ
อั่น ฝันโตเห็นนั่นว่าหนึ่งหกเจ็ดนั่นล่ะ
ค่ะ บัดนี้เพิ่นมากินมาอยากนำเพิ่นก็ว่าหนึ่งหกเจ็ดคือกันแม่นบ่คะ
แม่น มาเพิ่นมากินมาอยากเพิ่นก็ว่านั่นล่ะหนึ่งหกเจ็ดนั่นล่ะเพิ่นว่า มายามแลงมาฝันนี่ล่ะ
ค่ะ ความฝันของคุณแม่ก็มีเท่านี้บ่คะ
อ้าว มีส่ำนี้ล่ะ จั่งมาเบิ่งใหม่รอบหน้า
ค่ะ
<laughs>
ใกล้สิออกเลขใกล้สิเลขสิออกเนาะค่ะแม่จั่ง
ใกล้สิออกก็จั่งมาทวนอีก
มาติดตามโค้งสุดท้ายเบิ่งเนาะค่ะแม่
แม่น
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า หวัดดีจ้า
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของคุณแม่ค่ะ คุณแม่เพิ่นไปนาค่ะ เพิ่นก็ได้ยินข่าวว่าญาติเพิ่นนี่ค่ะ ได้โตดีโตเด็ดมาสองงวดแล้วค่ะ เข้ามาสองงวดแล้ว งวดแรกก็เข้าสามโตตรงตรงเลยค่ะ งวดว่างหั้นก็เข้าสองโตค่ะ งวดนี้คุณแม่เพิ่นก็เลยได้ไปเบิ่งค่ะ หม้องที่ญาติเพิ่นได้โตดีโตเด็ดมา ไปเบิ่งแล้วคุณแม่เพิ่นก็มาฝันค่ะ เบิ่งแล้วยามมื้อแลงมาเพิ่นก็มานอน เพิ่นก็ฝันค่ะ ฝันว่าอยู่เรือนเพิ่นนี่ค่ะ ได้เนื้อได้หยังกองบักใหญ่ค่ะ แล้วก็มีญาติพี่น้องเพิ่นนี่มากินมาอยากนำกันซุผู้ซุคนค่ะ ตัวเลขความฝันของคุณแม่ค่ะ ที่เพิ่นได้มาค่ะ หนึ่งหกเจ็ดค่ะ บัดนี้คนที่มากินมาอยากนำเพิ่นน่ะก็บอกว่าเลขตัวนั้นล่ะเด้อ สิหมาน ก็คือตัวนี้ล่ะค่ะ หนึ่งหกเจ็ดค่ะ คุณแม่เพิ่นก็บอกว่ากลับหน้ากลับหลังหมุนหน้าหมุนหลังเอาเนาะค่ะ ก็หกเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงเฮง ปังปัง กับความฝันของคุณแม่กันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้ นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อเสียง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ